สวัสดีครับ คนรักต้นไม้ทุกท่าน วันนี้จะพามาดู ฟิโลก้ามกุ้ง แม่ด่างนะครับ ตัวนี้เป็นไม้เนื้อเยื่อ เลี้ยงมาตั้งแต่ มีประมาณ2ใบเล็กครับ ฟอร์มใบช่วงแรกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฟอร์มใบ เป็นลักษณะเรียวยาว ครับ วัฒนาการนะครับ พอโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ใบจะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆครับ วัสดุที่ปลูกก็จะมีกาบมะพร้าว มีดินนะครับ ดินปลูก ก็โรยด้วย ปุ๋ยออสโมโคสนะครับปุ๋ยละลายช้านะครับ อันนี้เป็นใบ ล่าสุดนะครับ ก็เริ่มกลาย ทรงเหมือนดาบเลยครับ ไม่แน่ใจว่า จะติดด่างด้วยหรือเปล่านะครับ ต้องลุ้นด่างอยู่ เพราะว่าแม่พันธุ์เขาด่าง นะฮะ แล้วก็ มีแทงหลอดใหม่นะฮะอันนี้หลอดใหม่กำลังจะกาง จะเป็น ฟิโลก้ามกุ้งขน น่าจะเป็นขนนะครับ ตอนซื้อมาก็ บอก คนขายก็บอกว่าเป็น ฟิโลแม่ด่างลุ้นด่างเอานะฮะไม่ได้บอกว่าขนหรือเปล่าแต่ดูแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็น ก้ามกุ้งขนนะครับ จะได้ติดด่างด้วยก็จะสวยเลย ดูหลอดใหม่นะครับ หลอดใหม่ก็ลุ้นอีก ลุ้นว่าจะมีรอยด่างไหม ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวดูวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ ว่าตอนนี้จะออกมาด่างไหม ดูที่หลังใบ ครับ เนี่ย การจะเริ่มแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ล่างที่สองนะครับ ล่างที่สองใบก็จะออกมาลักษณะนี้แหละครับ ล่างแรกใบก็จะเป็นลักษณะนี้ จากเล็กๆนะครับ จากเล็กๆค่อยๆโตขึ้นมาครับ โตขึ้นมา แล้วก็เป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเริ่มเห็นลาย นะครับ มีโอกาสด่างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลุ้นพร้อมกันครับ ลุ้นหลอดนี้ครับ ลุ้นใบนี้ว่า จะเห็นด่าง ชัดเจนขึ้นไหม ครับ สำหรับวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ